ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดเทศกาลซั่งหยวน ถ้วยชาในมือฮองเฮาสั่นเป็นเหตุให้ชาร้อนในถ้วยกระชอกออกมาสีหน้าของนางพลันเปลี่ยนเป็นขาวซีด แต่จิงหมิงฮ่องเต้กลับเกษมสุขปีนี้ไทเฮาสนพระทัยจะไปชมโคมด้วยหรือดีเหลือเกิน เช่นนั้นเจ้ากับสิบสี่ก็ไปเป็นเพื่อนเสด็จย่าด้วยก็แล้วกัน ในความคิดของจิงหมิงฮ่องเต้เขาอยากให้ไทเฮาได้ออกไปเปิดหูเปิดตา หลายปีที่ผ่านมานี้ไทเฮามิได้เห็นความเป็นไปของโลกภายนอกนางใช้ชีวิตเงียบเหงาอยู่แต่ในตำหนักทำให้เขาที่เป็นบุตรชายรู้สึกปวดใจยิ่งนักแต่ยังดีที่หมู่นี้ไทเฮาโปรดปรานหลานสาวทั้งสองความเปลี่ยวเหงาของนางจะได้ทุเลาลงบ้าง นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไทเฮาจะเสด็จออกมาทอดพระเนตรโคมไฟ ฝ่าบาทฮองเฮาขานเรียกอย่างร้อนใจ จิงหมิงฮ่องเต้หันมาหาฮองเฮาฮองเฮามีอะไรหรือ ฮองเฮาบีบถ้วยชาในมือจนนิ้วของนางเริ่มขาดเลือด นางส่งยิ้มจืดเจือนไทเฮาชันสามากแล้ว การจะออกไปตากลมเย็นเยือกด้านนอกจะไม่เป็นอะไรหรือเพคะ สีหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้หม่นลงเล็กน้อยจะเป็นอะไรไปเล่า หม่อมฉันเกรงว่าไทเฮาจะประชวรเพคะ ก็ใส่อาภรณ์ให้มันหนาๆหน่อยก็ได้แล้วจิงหมิงฮ่องเต้โบกมือคัดค้าน อีกอย่างหอเซียนเต๋อก็มีได้อยู่นอกเขตพระราชวังข้าสั่งให้คนวงแท่นเพลิงเพิ่มก็ได้รับรองไม่หนาว หอเซวินเต๋อสูงเพียงนั้นไทเฮาเสด็จขึ้นลงคงไม่สะดวกนะเพคะฮองเฮาพยายามโน้มน้าวสุดฤทธิ์ จิงหมิงฮ่องเต้ไม่คิดเช่นนั้นเรื่องนั้นก็ง่ายนิดเดียวจะขึ้นจะลงก็ให้ข้าหลวงแบก ครั้นเอ่ยมาถึงตรงนี้จิงหมิงฮ่องเต้ก็มองไปที่ฮองเฮาด้วยสายตาสงสัยฮองเฮาวันนี้เจ้าเป็นอะไรไป สะใภ้เจ็ดเก็บตัวสวดมนต์อยู่ในหอพระเดือนกว่าจนจิตใจนิ่งสงบแล้วเหตุใดที่ตำหนักคุณหนิงถึงยังไม่สร้างหอพระอีกเล่าจนบัดนี้ฮองเฮากลายเป็นคนเอะอะลุกลี้กลนไปเสียแล้ว หม่อมฉันแค่เป็นห่วงไทเฮาเท่านั้นเพคะฮองเฮาอธิบายเสียงแห้งก่อนจะรู้สึกว่าคำแก้ตัวนี้ฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลย นางตื่นตัวกับความฝันของเจียงซื่อยิ่งนักถึงได้เตรียมแผนรับมือไว้มากมายแต่คิดไม่ถึงว่าปีนี้ไทเฮาจะอยากไปดูโคมไฟกับเขาด้วย หรือว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ฝูชิงต้องไปดูโคมไฟที่หอคอยและเกิดเหตุร้ายตามที่พระชายาเยี่ยนอ๋องเห็นในนิมิต แม้ว่าพระชายาเยี่ยนอ๋องจะบอกว่าฝูชิงแค่หกล้มแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด อีกทั้งไม่ทราบว่าอาการบาดเจ็บนั้นร้ายแรงถึงขั้นไหนมีแต่สวรรค์เท่านั้นที่ทราบว่าร้ายแรงหรือไม่แต่นางว่าต้องร้ายแรงอย่างแน่นอน เพราะมิฉะนั้นพระชายาเยี่ยนอ๋องคงไม่เข้าวังเพื่อมาเตือนฮองเฮาไม่ใช่คนโง่ใคร่ครวญเพียงไม่นานนางก็ตระหนักได้ว่าเจียงซื่อตั้งใจพูดเรื่องนี้ให้เบาที่สุดนางไม่กล้าบอกความจริงทั้งหมด เมื่อคิดตกเช่นนี้นางก็ยิ่งใจไม่ดีความหวาดกลัวท่วมท้นในใจ ข้าบอกแล้วว่าเจ้าไม่ต้องกังวลจิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยด้วยท่าทีจริงจังนานๆทีไทเฮาจะอยากไปชมโคมไฟหากเจ้ามัวแต่กลัวหน้าพะวงหลัง นางก็หมดสนุกกันพอดีฮองเฮาตัวแข็งที่นางจ้องมองบุตรสาวที่กำลังยิ้มร่าอย่างมีความสุขพลางหันไปมองจิงหมิงฮ่องเต้อย่างไม่พอใจ แต่ทำได้เพียงจำใจพยักหน้า ฝูชิงเจ้ากับสิบสี่ออกไปเล่นเถิดข้ามีเรื่องจะคุยกับเสด็จแม่ของเจ้า องค์หญิงฝูชิงและองค์หญิงสิบสี่ออกไปจากห้อง จิงหมิงฮ่องเต้กระแอมไอแผ่วเบาและทำทีเหมือนฉุกคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จริงซิเมื่อวันก่อนสะใภ้เจ็ดเข้ามาที่วังมิใช่หรือ เพคะฮองเฮาเม้มปากพลางคิดในใจว่าสะใภ้เจ็ดเข้ามาที่วังหรือไม่จิงหมิงฮ่องเต้คงมีเรื่องจะถาม ซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องดี และจิงหมิงฮ่องเต้ก็ถามตามที่นางคาดเจ้าได้ถามสะใภ้เจ็ดหรือยังว่านางบูชาพระโพธิสัตว์องค์ใด พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้นิ่งไปฮึมฮองเฮาดึงมุมปากและเอ่ยตอบเสียงเรียบพระชายาเยี่ยนอ๋องบูชาเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรเพคะ นางเองก็อยากจะรู้ว่าฮ่องเต้จะกล้าพอที่จะขอให้นางที่อายุปูนนี้บูชาเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรอยู่หรือไม่ จิงหมิงฮ่องเต้นิ่งเงียบเนิ่นนานก่อนจะเอ่ยที่แท้การจะกราบไหว้พระองค์ใดคงมิใช่สาระสำคัญ สิ่งสำคัญคือจิตที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา หรือจะให้พูดอีกอย่างพระพวกนั้นคงจะรู้จักกันไม่แน่เจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรอาจเป็นธุระไปแจ้งพระโพธิสัตว์องค์อื่นๆสะใภ้เจ็ดถึงได้พาพี่ชายกลับมาได้สำเร็จ เมื่อได้ยินจิงหมิงฮ่องเต้กล่าวเช่นนั้นดวงตาของฮองเฮาก็เบิกกว้าง นางอยากจะเอากรงเล็บข่วนหน้าฝ่าบาทให้รู้แล้วรู้รอดแต่ทำได้เพียงเอ่ยว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมไม่บูชาพระให้ถูกองค์จะไปรบกวนเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรทำไมกัน จิงหมิงฮ่องเต้ทำหน้าเจ้าไม่เข้าใจใส่ฮองเฮา ที่สำคัญคือไม่รู้ว่าเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรไปแจ้งเรื่องนี้กับพระโพธิสัตว์องค์ใดเนี่ยสิฮองเฮาพูดซะเป็นเหตุเป็นผล นางเกือบหลงเชื่อแล้วเชียวฮองเฮาเมื่อเห็นฮองเฮาไม่ตอบโต้จิงหมิงฮ่องเต้จึงขานเรียกฮองเฮาแน่วแน่หม่อมฉันไม่ไหวเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้ชะงักงันเพราะคิดไม่ถึงว่าฮองเฮาจะปฏิเสธเสียงแข็งเช่นนี้ หากเป็นช่วงเวลาปกติฮองเฮาจะเอ่ยปฏิเสธอ้อมๆแต่เนื่องจากนางกำลังทุกเรื่องที่ไทเฮาจะเสด็จไปชมโคมไฟนางจึงไม่ห่วงอารมณ์ของฮ่องเต้ถึงตอบปฏิเสธไปเช่นนั้นฮองเฮาเจ้าลองทบทวนดูดีๆหมู่นี้วังหลวงมีแต่เหตุการณ์ไม่สงบฮองเฮาตอบกลับเพียงหนึ่งประโยคแต่นั่นคือเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรนะเพคะ เจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรแล้วจะอย่างไรมนุษย์จะขอเรื่องอื่นไม่ได้เลยหรือ อีกอย่างไม่แน่เจ้าอาจได้บุตรเพิ่มอีกคนก็เป็นได้จิงหมิงฮ่องเต้กล่าวไปตามที่คิดฮองเฮาหน้าสั่นพระองค์ดำริไปไกลแล้วเพคะหม่อมฉันอายุปูนนี้แล้วจะไม่เป็นการสร้างความลำบากให้เจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรไปหน่อยหรือเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้รีบกระแอมไอพลางหาข้ออ้างมางัดง้าง ประทานบุตรก็มิได้หมายความว่าต้องให้คลอดออกมาเองเสียหน่อย ยังเอ่ยไม่ทันจบประโยคจิงหมิงฮ่องเต้ก็ฉุกคิดขึ้นได้เลยรีบหุบปาก ฝ่ายฮองเฮาตื่นเต้นแต่ไม่กล้าถาม ฮ่องเต้และฮองเฮาข้ามหัวข้อสนทนานี้ไปพูดคุยเรื่องสัพเพเหระอีกครู่หนึ่งแล้วจิงหมิงฮ่องเต้ก็กลับตำหนัก เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้กลับไปแล้วฮองเฮาก็รีบสั่งให้คนตามองค์หญิงสิบสี่กลับมาทันที โดยกำชับว่าต้องไม่ให้องค์หญิงฝูชิงทราบโดยเด็ดขาด องค์หญิงสิบสี่กลับมาที่ตำหนักคุณหนิงอีกครั้งนางซ่อนความสงสัยเอาไว้และถวายความเคารพฮองเฮา ฮองเฮายื่นมือออกมาสิบสี่มานั่งข้างๆข้านี่มา องค์หญิงสิบสี่เดินเข้าไปใกล้แล้วค่อยๆนั่งลงข้างฮองเฮา ฮองเฮาจ้องลึกเข้าไปในตาขององค์หญิงสิบสี่พลางตบมือของเด็กสาวแผ่วเบาข้ามีเรื่องจะให้เจ้าช่วย เชิญเสด็จแม่ตรัสเถิดเพคะ วันพรุ่งนี้ที่พวกเจ้าจะไปชมคมบนหอคอย เจ้าต้องอยู่ข้างๆฝูชิงตลอดเวลาฮองเฮากล่าวพลางเช็ดหางตา นางตัดสินใจว่าจะกล่าวแก่องค์หญิงสิบสี่อย่างตรงไปตรงมาสายใยแม่ลูกสื่อถึงกัน เมื่อคิดถึงคืนวันพรุ่งนี้ข้าก็รู้สึกใจไม่ดีอย่างไรไม่รู้ รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับฝูชิง แววตาขององค์หญิงสิบสี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยฮองเฮาส่งยิ้มก็แค่ความรู้สึกของข้าข้าเลยไม่อาจส่งคนไปพิทักษ์นางได้แต่ไหว้วานเจ้าเท่านั้น ในงานวันพรุ่งนี้นางไม่สามารถส่งข้าราชบริพารตามไปดูแลองค์หญิงฝูชิงได้องค์หญิงสิบสี่มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฝูชิงการไหว้วานนางไม่ทำให้ผู้ใดสงสัย แม้ว่าในใจขององค์หญิงสิบสี่ยังคงสับสนแต่นางไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้าเด็กสาวเพียงแต่พยักหน้ารับเสด็จแม่วางพระทัยได้เพคะสิบสี่จะอยู่ข้างๆพี่สิบสามตลอดเวลาเพคะ อื้อเจ้ากลับไปเถิดแล้วไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฝูชิงฟังข้ากลัวว่านางจะคิดมากฮองเฮาเอ่ยมาถึงตรงนี้แววตาของนางก็ขับประกายเย็นเยียบ ฝูชิงมิใช่เด็กเล็กที่จะวิ่งเล่นไปทั่วต่อให้นางจะไม่ได้เป็นเด็กเรียบร้อยเหมือนองค์หญิงคนอื่นๆแต่การที่นางจะหกล้มก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่นางกังวลคือนี่อาจไม่ใช่อุบัติเหตุและเมื่อเป็นเช่นนั้นนางก็ไม่ควรแหวกหญ้าให้งูตื่น เช้าวันถัดมาคือเทศกาลซั่งหยวนอากาศเป็นใจเช่นนี้มีมาให้เห็นไม่บ่อยนักสภาพอากาศยามค่ำคืนก็ไม่จัดว่าหนาวจนเกินไป ด้านหน้าหอเซวินเต๋อ มีประทีปนับพันถูกนำมาจัดเรียงรายงดงามสดชื่นคึกคัก ฮ่องเต้และฮองเฮาเดินนำไทเฮาขึ้นไปบนหอสูงตามหลังไทเฮาคือองค์หญิงฝูชิงและองค์หญิงสิบสี่ส่วนองค์หญิงองค์อื่นๆก็เดินตามหลังพวกนางอีกที ทุกคนขึ้นไปยืนอยู่บนหอเซวีนเต๋อได้ไม่นานหอคอยทั้งหลังก็สว่างโร่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสองตกจากหอ ทิศใต้ของหอเซวีนเต๋อคือถนนราชดำเนินมีหอคอยประดับไฟหลังหนึ่งตั้งห่างออกไปไม่ไกลยิ่งไปกว่านั้นคือบริเวณหน้าประตูเซวีนเต๋อมีหอคอยอีกหลังที่งดงามและสะดุดตามากที่สุด หอคอยนั้นถูกขนานนามว่าเอาซานด้านหน้ามีเสาสูงกว่ายี่สิบจั้งสองต้นและมีมังกรขนาดใหญ่ขดตัวรอบเสาทั้งสองต้นในปากของมังกรคาบลูกไฟเอาไว้เมื่อประทีปนับหมื่นดวงถูกจุดพร้อมๆกันเมืองทั้งเมืองก็งดงามวิจิตรเย้ายวนใจ องค์หญิงฝูชิงมองลูกไฟในปากมังกรด้วยสายตาหลงไหล เมื่อปีกลายนางได้ชมความงดงามของมังกรคู่ที่ส่องแสงสว่างไสวไปแล้วแต่เมื่อได้ชมอีกครั้งในวันนี้ความรู้สึกตื่นเต้นกลับมิได้ลดน้อยถอยลงไปเลย พื้นพิภพนี้มีของสวยงามมากมายเหลือเกิน การได้เห็นด้วยตาตนเองเป็นเรื่องที่ดียิ่ง นางคิดในขณะที่ทอดสายตา บนถนนราชดำเนินมีผู้คนร้องทำเพลงเคล้าไปกับเสียงโห่ร้องยินดีสะท้อนความรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี องค์หญิงฝูชิงรู้สึกเสียดายเล็กน้อย นางเป็นองค์หญิงที่ได้แต่ฝันว่าจะได้ถือโคมเดินเที่ยวเล่นในงานเทศกาลหยวนเซียวเฉกเช่นสตรีทั่วไป ความรู้สึกเสียดายนั้นอยู่ไม่นานองค์หญิงฝูชิงก็ตระหนักได้ แต่เพราะนางคือองค์หญิงนางถึงได้ขึ้นมาชมโคมไฟจากหอเซวีนเต๋อเลิกคร่ำครวญเรื่องชีวิตจะดีกว่าหากยังไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่มีชีวิตนี้คงไม่มีทางได้พบสันติสุขที่แท้จริง ในเวลานี้ที่ด้านล่างหอคอยมีอีกหลายคนที่กำลังชมแสงไฟมังกรคู่ วันนี้ครึกครื้นยิ่งนัก เสียดายที่อาฮวนยังเล็กเลยไม่เหมาะจะพาออกมาด้วยเจียงซื่อเดินอยู่บนถนนที่มีแสงประทีปส่องเรืองพลางเอ่ยออกมาด้วยความเสียดาย มีสาวรับใช้ผอจื่อและแม่นมมากมายเพียงนั้นการจะพาอาฮวนออกมาชมคมคงมิได้ยุ่งยากปานนั้นแต่เพราะนางกังวลว่าอาจเกิดเรื่องที่หอเซเวียนเต๋อจึงคิดว่าให้บุตรสาวอยู่ที่จวนจะปลอดภัยกว่า เมื่อหวนคิดถึงตอนที่นางและสามีกำลังออกจากจวน ท่าทางน่าสงสารของอาฮวนทำให้เจียงซื่อรู้สึกหนักใจไม่น้อย อวิจินจูงมือเจียงซื่อเขากลับไม่ได้คิดเช่นนั้นนานทีพวกเราจะได้ออกมาข้างนอกด้วยกันสองคนอย่ามัวคิดถึงแต่ลูกเลย ในช่วงเดือนนี้ของปีหน้าอาฮวนคงวิ่งได้แล้วคงยากหากจะทิ้งลูกและออกมาเที่ยวกันสองคน โอกาสดีๆเช่นนี้ควรรักษาไว้ถึงจะถูก ทั้งสองจูงมือกันเดินเตร่ไปตามแสงไฟส่องเรืองแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงสะเทือนเลือนลั่นทุกสายตาจึงหันขึ้นไปมอง ดอกไม้ไฟสีสันสดใสแตกกระจายเป็นวงกว้างวงแล้ววงเล่าจนเต็มท้องฟ้า ผู้คนจำนวนมากแหงนหน้ามองด้วยความตื่นตาตื่นใจส่วนคนที่ยืนชมจากบนหอเซวีนเต๋อก็กำลังชมความตระการตาของดอกไม้ไฟเช่นกัน จิงหมิงฮ่องเต้พยุงไทเฮาพร้อมกับรอยยิ้มเสด็จแม่ดอกไม้ไฟที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ไทเฮาส่งยิ้มพลางตอบงดงามเหลือเกินข้าไม่ได้เห็นมันมานานแล้ว เช่นนั้นเสด็จแม่ก็ออกมาทอดพระเนตรทุกปีลูกและฮองเฮาจะมาเป็นเพื่อนพระองค์เองจิงหมิงฮ่องเต้เห็นว่าไทเฮาชอบใจเขาก็เป็นสุขอย่างยิ่งยวดฮองเฮาเฝ้ามององค์หญิงฟูชิงไม่ให้คลาดสายตาแต่เมื่อได้ยินจิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถึงนางนางก็รีบยิ้มรับ พวกเจ้าช่างกตัญญู จะให้ข้าชมสิ่งใดก็ดีทั้งนั้นภายใต้แสงไปที่สาดลงมา ไทเฮาในขณะนี้ดูสงบ ดีเหลือเกินที่พระองค์ทรงโปรด ฮองเฮาอาศัยจังหวะที่จิงหมิงฮ่องเต้กำลังสนทนากันไทเฮาชำเลืองหาร่างขององค์หญิงฝูชิงแต่แล้วสีหน้าของฮองเฮาก็เปลี่ยนไป ฝูชิงที่ยืนห่างออกไปไม่ไกลไฉนถึงไม่อยู่แล้วเล่าฮองเฮาสอดสายสายตาไปรอบๆในทันใดนั้นก็มีเสียงร้องตื่นตระหนกของใครบางคนเป็นเสียงร้องของเด็กสาวและตามมาด้วยเสียงวัตถุหนักร่วงลงบนพื้น มีคนตกจากหอคอย ที่ด้านล่างโกลาหลเสียงผู้คนโห่งร้องอื้ออึง ดอกไม้ไฟกระจายเต็มผืนฟ้าแต่กลับไม่มีผู้ใดเหลียวแลทุกสายตามองมาที่หอเซวินเต๋อ เกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นอวิจินและเจียงซื่อหยุดยืนอยู่หน้าประทีปรูปกระต่ายสูงเท่ากับความสูงของคนเมื่อได้ยินเสียงทั้งคู่ก็หันขวับไปที่หอเซวินเต๋อทันที เจียงซื่อรู้สึกเกินคาดเล็กน้อยแต่ก็มีความโล่งใจปนอยู่ด้วยฮองเฮาใส่ใจองค์หญิงฝูชิงปานนั้นนางเชื่อว่าคำเตือนของนางคงป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับองค์หญิงฝูชิงอย่างแน่นอน ปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ดีว่าเกิดขึ้นในภายหลังเพราะหากในเทศกาลซั่งหยวนปีนี้ไม่มีเรื่อง ปีหน้านางคงต้องเข้าวังมาเล่าความฝันอีกรอบ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่หอเซวินเต๋อ พวกเราไปดูกันดีไหม อวิจินพยักหน้าไปสิ ในขณะนั้นบนหอเซวินเต๋อก็ชุลมุนไม่แพ้กัน ทันทีฮองเฮาได้ยินเสียงร้องของเด็กสาวสีหน้าของหน้าก็เปลี่ยนไปนางแทบจะพุ่งตัวไปตามทิศทางของเสียงนั้นฮองเฮาจิงหมิงฮ่องเต้ขานเรียกพร้อมดึงแขนเสื้อของนางเอาไว้ฮองเฮาที่หวงบุตรสาวยิ่งกว่าสิ่งใดมีหรือจะสนใจ นางหันกลับมาดึงแขนเสื้อของตัวเองสุดแรงจนจิงหมิงฮ่องเต้เกือบจะเซ พานไห่ที่ยืนอยู่ข้างๆรีบเข้ามาพยุง จิงหมิงฮ่องเต้กลับมาทรงตัวได้ก็ทำทีเป็นหันไปกล่าวแก่ไทเฮาแก้เก้อเสด็จแม่คอยอยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวลูกจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ่าบาทระวังด้วยไทเฮากำชับสายตาของนางจับจ้องไปที่หลังของจิงหมิงฮ่องเต้ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนเป็นความล้ำลึกฮองเฮารีบวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุภาพตรงหน้านางทำให้อาการอกสั่นขวัญแขวนได้รับการบรรเทา องค์หญิงสิบสี่กำลังโอบกอดองค์หญิงฝูชิงไว้แน่นใบหน้าเด็กสาวทั้งสองซีดเผือดด้านข้างมีข้าหลวงกำลังชะโงกหน้าลงไปดูที่ระเบียง เกิดอะไรขึ้นฮองเฮาก้าวพรวดเข้าไป องค์หญิงฝูชิงน้ำตาคลอพร้อมกลั้นใจตอบเสด็จแม่ ชิงใต้ตกลงไปเพคะฮองเฮาเห็นท่าทีขององค์หญิงฝูชิงผิดแผกไปจึงรีบส่งสายตาไปหาองค์หญิงสิบสี่ องค์หญิงสิบสี่ก็ไม่ได้ดูปกติไปกว่าองค์หญิงฝูชิงร่างของนางสันเทาไม่แพ้กัน แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ลืมถวายความเคารพฮองเฮาเสด็จแม่เมื่อครู่จู่ๆชิงใต้ก็เอื้อมมือออกมาผลักพี่สิบสามเพคะ โชคดีที่นางในที่ยืนอยู่ข้างๆรีบปัดมือนาง เมื่อหวนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครู่องค์หญิงสิบสี่ก็กลัวจับใจ นางจำสิ่งที่ฮองเฮากำชับได้ขึ้นใจจึงพยายามอยู่ใกล้พี่สิบสามตลอดเวลาขณะเพิ่งเริ่มการแสดงดอกไม้ไฟพี่สิบสามบอกกับนางว่าด้านนี้เห็นได้ชัดกว่าจึงลากนางมายืนดูตรงจุดเกิดเหตุแต่ผู้ใดจะคาดคิดว่านางในที่ชื่อชิงใต้จะกล้าทำร้ายพี่สิบสาม ชิงใต้คือนางในข้างกายขององค์หญิงฝูชิงผู้ใดจะคาดคิดว่านางจะทำร้ายเจ้านายตัวเอง เพราะเรื่องนี้เกินความคาดหมายไปมากแม้องค์หญิงสิบสี่จะอยู่ใกล้กับองค์หญิงฝูชิงเพียงใดในชั่วพริบตานั้นนางเองก็ตั้งตัวไม่ทันโชคดีที่มีนางในอีกคนซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลผลักชิงใต้ออกไปมิฉะนั้นนางไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮองเฮาเองก็รู้สึกกลัวจับใจไม่ต่างกัน แม้นางจะกำชับองค์หญิงสิบสี่ไว้แล้ว แต่ถึงอย่างไรนางก็ไม่อาจฝากความปลอดภัยของบุตรสาวไว้กับเด็กสาวตัวเล็กๆอีกคน ดังนั้นนางในที่ปัดมือชิงใต้คือนางในที่นางเตรียมไว้ซึ่งเป็นคนมีทักษะด้านวิทยายุทธ แต่ที่นางต้องเตือนองค์หญิงสิบสี่ไว้ก่อนเนื่องจากไทเฮาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเกรงว่าหากเกิดเรื่องนางในคนนั้นจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ นางถึงต้องเตรียมการไว้ให้พร้อม เพียงแต่ฮองเฮาไม่คิดว่าคนที่ทำร้ายองค์หญิงฝูชิงจะเป็นนางในข้างกายของบุตรสาวอย่างชิงใต้ แล้วบ่าวชั่วผู้นั้นตกลงไปได้อย่างไรฮองเฮาเอ่ยถามดุดัน องค์หญิงฝูชิงที่เริ่มได้สติเอ่ยตอบนางกระโดดลงไปเองเพคะฮองเฮาชะงักงัน องค์หญิงสิบสี่กล่าวเสริมใช่เพคะหลังจากที่นางถูกนางในอีกคนดันตัวออกไป นางก็กระโดดลงไปเองเพคะพวกหม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเพคะฮองเฮาอยากจะถามต่อแต่เสียงของจิงหมิงฮ่องเต้ลอยมาเสียก่อนกลับไปคุยกันที่ตำหนัก ด้านล่างหอเซวินเต๋อผู้คนที่ยืนออไม่กล้าเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ ไม่นานร่างของหญิงสาวที่ตกลงมาก็ถูกองครักษ์หามออกไป อวิจินพาเจียงซื่อเดินเข้าไปพร้อมกับฉีอ๋องและคนอื่นๆเมื่อองครักษ์เห็นว่าเป็นเหล่าท่านอ๋องและพระชายาก็เปิดทางให้แต่โดยดี เป็นขณะเดียวกันกับที่จิงหมิงฮ่องเต้เดินลงมาถึงด้านล่าง เมื่อเห็นบรรดาลูกชายที่เสนอหน้ามาดูเรื่องสนุกเขาก็ฉุนขึ้นมาทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ